ทักทายครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay อีกแล้วนะครับผม ก็เช้านี้ก็มีเรื่องน่ารักน่ารักมาฝากกันนะครับอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนคงจำคุณยูโตะกันได้ใช่ไหมครับ จาก Pentagon นั่นเองนะครับ ที่เขามา cover เพลง Money ด้วยการเล่นกีตาร์โดยการที่มี riff กีตาร์แบบเท่ๆนะครับ วนไปวนมานะครับ Drop some money นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ตาตึงจิตใจแฟนๆของตลิสนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่แฟนๆของคุณยูโตะเขาก็ชอบด้วยนะครับ อีกทั้งต้องบอกนะครับว่าส่วนตัวแอดมินก็ชอบมากๆนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นเวอร์ชันกีตาร์มันๆเร้าใจร็อกๆอะไรแบบนี้นะครับเนาะซึ่งเขาก็เล่นเอาไว้แบบเท่ๆเลยทีเดียวครับอ่าวันนี้ก็มาพูดถึงคุณยูโตะอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่ามีคนถามคุณยูโตะเขานะครับว่าคุณยูโตะครับ คุณยูโตะชอบหน้าม้าแบบไหนมากที่สุดในเหล่าบรรดาไอดอลนะครับ นี่ อันนี้ก็คือคำถามที่ยิงไปที่คุณยูโตะจากเพนตากอนเขาอะนะครับ ซึ่งคุณยูโตะครับเขาก็ตอบกลับมาเลยครับ ทุกคนให้ทายว่าเขาตอบว่าอะไรนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า เขาบอกครับว่าเขาคิดว่าผมหน้าม้าของลิซ่าเนี่ย Amazing สุดๆ น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ซึ่งคุณคนถามเขาก็ถามว่าผมหน้าม้าจากลิซ่า Blackpink กันเหรอ คุณยูโตะเขาบอกว่าใช่แล้วผมหน้าม้าของตาลิสนั่นเองครับ เขาบอกว่าน้องเนี่ยจะเต้นแรงสักแค่ไหนหน้าม้าก็ยังคงเป๊ะเหมือนเดิมนะครับ respect respect เลยเคารพเลยนะครับ แจ๋วจริงๆสำหรับผมหน้าม้าของตาลิสนะครับ นี่ก็ต้องบอกนะครับถ้าพูดถึงผมหน้าม้าของลิซ่านะครับ มันคือ signature ของน้องเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงผมหน้าม้าเนี่ยผู้หญิงคนแรกที่เราจะเด้งขึ้นมาในหัวเลยคือลิซ่านะครับ และอย่างที่บอกครับว่าด้วยการเซตระดับเทพนะครับ ผมหน้าม้าของน้องเลยจะเป๊ะทุกสถานการณ์อย่างแบบบอกไม่ถูกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเต้นแรงสักแค่ไหนหรือลมจะมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมหน้าม้าของน้องยังคงอยู่แบบแจ๋วๆอย่างนี้นี่แหละครับ นี่ก็เป็นคำถามน่ารักน่ารักนะครับเนาะซึ่งคนตอบเขาก็น่ารักนะครับ คุณยูโตะเขาบอกว่า respect เลยทีเดียวกับผมหน้าม้าของตาลิสนะครับ <laughs> ซึ่งตัวเนื้อหาข่าวนะครับ วันนี้ก็หยิบมาจากลิซ่าบราซิลเลยนะครับ หยิบมาไกลเลยนะ ซึ่งเขาเป็นคนเอามาลงเอาไว้นะครับนะ จริงๆก็มีหลายคนที่เอามาลงเอาไว้นะครับ เรื่องที่คุณยูโตะพูดถึงผมหน้าม้าของตาลิสนะครับ ซึ่งก็คงต้องนึกไปถึงปรากฏการณ์เพลงอย่าแซวผมหน้าม้าหนูเลยทีเดียวนะครับ ชวนให้คิดถึงไปตอนนู้นเลยนะครับเนาะก็จะว่าไปก็ผ่านมาเร็วเหมือนกันเนาะแป๊บเดียวก็นานแล้วเหมือนกันนะครับกับซิงเกิลอย่าแซวผมหน้าม้าหนูนะครับ ที่คุณเอใช่ไหมเขารีมิกซ์เสียงตาลิสเป็นเพลงนะครับเนาะก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเพลงนี้เนี่ยโอ้โหช่วงนั้นนี่กระแสแรงมากๆเลยนะครับคือคนเอามาเล่นกันเยอะมากนะปัจจุบันก็ยังเห็นมีคนเล่นอยู่นะครับใน TikTok นะคือเป็นเพลงที่ฮอตฮิตเลยนะครับที่เขามารีมิกซ์นะก็ต้องบอกว่าพอเป็นลิซ่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรใครมาหยิบมาจับก็ปังก็ดังกันทุกคนนะครับเนาะซึ่งถ้าดังอยู่แล้วก็ช่วยให้ดังขึ้นไปอีกเสริมๆกันขึ้นไปครับอืมเช้านี้ก็อัปเดตกันเบาๆสบายๆแบบนี้นะครับกับเรื่องผมหน้าม้าของตาลิสนะครับไปก่อนบ๊ายบาย